สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคน พบกับช่องสบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋มคือเขาเลยพี่น้อง วันนี้ต๋อมแต๋มจีพามา ปรุงพี่น้องปรุง ว่าจะย่างไก่นี่มันไก่ครับ ย่างไก่สู้ ลูกไส้กิน นี่เครื่องปรุงกับซีมิ กระเทียมเดี๋ยว เอากระเทียมก่อน มาตัด เอากระเทียมใส่ห้อง นี่ครับกระเทียมกระเทียม โอ้ใส่เราไม่ต้องกินอยู่ครับ ทีมงานเนี่ยยิงครับครอบครัว ครอบครัวสองสามคนนี่แหละ นี่ไปใส่ไปได้นี่ก็ใช้ น้ำมันหอยนี่บาตัด อืม อาจสิมืดจังหน่อยนะพี่น้องเด้อเพราะว่าย่ำเลี้ยงทุ่มหนึ่งแล้ว น้ำมันหอย รถห้าง โอ้รสดีรสดี พี่น้องใส่จังหน่อยเออ ใส่พอมีรสชาตินัว รสดี ใส่ไปจักหนึ่งช้อนแล้วก็ ผงชูรส ผงชูรสนะพี่น้อง ชูรสใส่จักเครื่องช้อน ปั๊บ นี่ก็จะใส่ ซอสภูเขาทอง เพิ่มความกลมกล่อมยังไงพี่น้อง
ซีอิ๊วขาว
อืม ซอสภูเขาทอง วันนี้ก็ คน อยากว่าคนมนุษย์มนุษย์นี่มนุษย์นะ คนพี่น้อง คนมันเข้ากันใส่มือเลยพี่น้อง นี่แหละ นี่ใส่มือนี่แหละล้างมาเราเรียบร้อย มันมีดอกพี่น้องโควิดอ่ะ ว่าเป็นหายมาแล้ว คนมันเข้ากันพี่น้องให้มันรสชาติมันรสดีให้มันเข้ากันดีๆมักไว้ เขาคือเขามัก มักไว้มักไว้มักไว้ เอาโอเค วันนี้ย่างพี่น้องย่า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 งเป็นโตเลย นี่แหละหลังจากคั่วออกมาก็ดีไหม ขาเนาะพี่น้องขาแล้วก็โต เอาไปไทยเบิ้งใกล้ๆให้พี่น้องเบิ้งนี่แหละ ย่างกำลังย่างอยู่พี่น้อง ย่างเหลืองๆเนี่ยลงไฟเลยพี่น้องนี่ครับตัวนี้โอเค มาพี่น้องมา มาเจียบบักพริก เนี่ยครับไปกินครับ ย่างไก่ หรือว่าเอาไปกี้พี่น้องกี้กินครับย่างไก่แซ่บๆนี่พี่น้องนี่บักพริก นี่เราตัดพริกพริกแบบนี้เลยพี่น้องนี่พริกแบบนี้ น่ะ มันยังเผ็ดดีหอมเผ็ดหอมหอมพริกขาวๆเนี่ยพริก ขี้หนู อืมโอเค เอา ถ้าไปนี่พี่น้องพริกอะ เก็บได้นี่สิพาไป เสียบไม้กี้กินกับ ย่างไก่ ไปบ่าวตอนเฮาพี่น้องมัน หลังจากที่เขาจะไปเก็บบักพริกมาพี่น้องมาเสียบบักพริก เสียบบักพริกไว้ไว้ตะกี้ ตำใส่ย่างไก่นี่บ่าวตอนนี่ครับเฮ็ดแบบบ้านๆบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนี่ เสียบบักพริก บ่ขวพี่น้อง เสียบบักพริกกี้ไฟมันยังหอมนะบ่าวตอนเนาะ
ครับ
อืม เนี่ยพี่น้อง เสียบบักพริกเสียบบักพริก เนี่ยเสียบแบบนี้นะพี่น้องเด้อ เสียบแล้วก็จะเอาไปย่างไฟ โอเค อืมพี่น้อง นี่ครับย่างไก่สีสันหน้าตา เนี่ยสุกแล้วพี่น้องเอ้ย บักพริก ที่ไปเก็บมากอะ นี่พี่น้องเอากี้ไว้ด้านข้าง เล็กย่างนี่ครับ นี่ตำเจียวบักพริกดิบ หอมๆนะพี่น้องเนาะย่างไก่มึงสีสันมึงหน้าตา อืมน้ำลายแตก กลับมาบ้านก็ไม่ได้ไปซื้อหรอกพี่น้องเอาอยู่ บ้านเฮานี่แหละอยู่เงี้ยเฮานี่แหละไก่ก็ได้เลี้ยงไว้ ผู้เฒ่าก็คั่วให้ก็เอามาย่างนะพี่น้องเนาะย่างสู่ ครอบครัวนี่แหละกินนี่ครับมื้ออื่นก็สิเดินทางกลับชลบุรีแล้วพี่น้อง ย่างไก่ก่อนมื้อนี้ กินอีกจักโตก่อน ดูมือสีสันนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมีกำลังใจให้ต๋อมแต๋มนะ อืมมีหยังหลายพี่น้องย่างไก่บ้าน สุกแล้วพี่น้องเหลืองอุ้ยหุยพร้อมสิ พร้อมเสิร์ฟ อืมพี่น้อง บักพริกก็โอเคละเอาไปตำตัวบ่เนี่ย อืมพี่น้อง โอเคไปรอกินพี่น้อง อ้าวสุกแล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟไปกินกันพี่น้องมาเนี่ย อ่าสุกแล้วพี่น้องมาเนี่ยอ่ะไปกินเน่าดิครับเบื้องหน้าตา นี่ไตพี่น้องไต นี่ครับ สุกแล้วครับเบื้องหน้าตา ชัดๆอืมเงียบนั่นนี่ต๊อด ชิมเบื้องกันเนี่ย อืม เกินพี่น้องเกินไต อืมเดี๋ยว
สาม
พี่น้องเสร็จแล้ว ตำเกี๊ยวป่ะเนี่ยตำเกี๊ยวพริกดิบจีใส่ไฟพี่น้องเอาไปใกล้ๆพอต๊อดโอ้
สูตรแซ่บครับสูตรแซ่บ
อืมสูตรแซ่บ อืม สูตรแซ่บเลยครับเนี่ย เออ
อุ้ย
เนี่ย บ่าวต๊อดเบื้องหน้าตาโอเค
สาม
เอาแล้วแล้วพี่น้องนี่ไข่พี่น้อง นี่บ่าวต๊อดเนี่ย ขา นี่เกี๊ยวครับเกี๊ยว
แจ่วสูตรแซ่บ
อืมหนูแซ่บปะ อ่ะกินให้พี่น้องมื้อเนี่ยบุ้ยยังบาทก็ โอ้ยเบี้ย เกี๊ยวพริกดิบ ยี่พี่น้อง นี่ ลำหอม น้ำเขาข้ามยี่เนี่ย ยำกับไปเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
แก้มือกินเอาไว้อยู่
อืม อืม อืมก่อนอืม คุณหน่อยเออ ฉีกเลยพี่น้องฉีก ฉีกกัดกินเลยเนี่ย เนี่ย อืม อืม มือกล้องมือกล้องทำได้อย่างเงี้ยเหรอ
ตัวใจแล้วตัวนี้
อืม
ตัวใจแล้ว
อืม ต้องกินเลยหามือกล้องพี่น้อง อืม อืม อืม
สาม
ย่างไก่บ้านพี่น้องนะ จะย่างไก่บ้านก็ ทุกปีทุกน้องกิน แต่ผมยังหลายนะพี่น้องย่างไก่ กินข้าวแรงหลังจากรดน้ำดำหัวพอกับแม่เรามากินข้าวเนี่ย อืม ขอบคุณแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องด้วยกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ต๋อมแต๋มนะ ย่างไก่แซ่บๆพี่น้องเป็นตัว อืม ปวด อืม เนี่ย ครับพี่ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่พี่น้องครับพวกเรา